ไปดีกันไป
เดี๋ยวตีใจ เอ้าชิบเพื่อนล่วงไอ้สัตว์ไม่ไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยมาส่งปะวะ
มันลมไปหมดเลย ไม่น่าเลยอ่ะ ก็อยู่กับเราดีๆอ่ะ ทำไมมาตายอย่างเงี้ยกลางหนึ่งอย่าไปเวลาโปอยู่ในกลางอ่ะ เฮ้ย โอ้ยอย่างเยอะเลยเหี้ยกลาง
วางพี่อะไร
ไอ้ดับ
เ
เข้าดิมึงเข้าดิมึงเข้าดิ
ฮ้ยบีกู้แล้วบีกู้แล้ว
เข้าดิ
ไวเลยไวเลย
เออ ไม่น่าเลยอ่ะ
โอ้จบ
เกิดมาลุยเกิดมาลุยกันนี่
อ่อยมันไปงั้นแหละไม่อยากจะเล่นหรอกอ่อย
คุ้มกันมือระเบิดไว้
จัดการโปรกันดิ
ใช่ไหม
นู่นน่ะหนูแพรว
ไอ้ กระซิบมานี่รหัสโทรอะไร ขอดาบเนี่ยแม่งเท่
ครบเลยถ่ายคลิปได้
ถ่ายไปเลย
เหี้ย
โดนแบนก็ไม่เกี่ยวเล่นใหม่กลัวแคว
ตัวกูมีเยอะแยะ
เออนะ กลัวทำไมวะเดี๋ยวนี้คนไม่กลัวแล้ว
แต่
คงถ่ายคลิปเนี่ย ตกรุ่นแล้วถ่ายคลิปอ่ะ
ไม่เห็นว่าทำอะไรได้เลย
ไอ้เหี้ยส่งไปเป็น10 รอบแล้ว
Show me the money.
ตัวนี้กูโดนส่งไป10 รอบแล้วเนี่ย
โอเคกูเล่นลูดแล้วไอ้สัตว์ ไปขอลูดตังค์ แลกกับปืนกากสีดำเอาเปล่า
Sir C4
แลกกับปืนกากสีดำเอาเปล่าลูดตังค์
C4
ไม่งบอ่ะ
เออมา
ดิ
เฮ้ย อะไรวะ เย็ดแม่โดนโป
มึงรีบออกไปว่ากูว่าตายสิชิบหาย
โอ้ยเอ้ยชัดมาเกิดแล้ว เกิดแล้ว
ก็มันเยอะไม่ใช่ตีกัน ส่งมาทำไม